คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือเปล่า เวลามองไปข้างหน้าทีไร มักเห็นจุดดำหรือเส้นคล้ายหยากไย่ลอยไปมาอยู่บ่อยๆ หากมีอาการเหล่านี้นั่นแปลว่าคุณเสี่ยงเป็นวุ้นในตาเสื่อมนั่นเอง โดยสาเหตุเกิดจากวุ้นในตาเสื่อมสภาพ หดตัว หลุดลอก กลายเป็นตะกอนขุ่นลอยอยู่ในดวงตาของเรา ซึ่งจริงๆ แล้ววุ้นในตาเสื่อมไม่มีอันตรายใดๆ นอกจากสร้างความรำคาญให้เราในบางครั้ง แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ หากคุณปล่อยปละละเลยจนเป็นวุ้นในตาเสื่อมหนักขึ้น อาจเสี่ยงตาบอดได้เลยทีเดียว เนื่องจากวุ้นตาที่เสื่อมสภาพไปดึงรั้งจอประสาทตาจนจอตาฉีกขาดทำให้เกิดจอประสาทตาลอกตามมาได้ จึงมองเห็นแสงวาบคล้ายฟ้าแลบหรือเห็นเงาดำเหมือนมีม่านมาบังตา และมีโอกาสตาบอดในที่สุด ดังนั้นหากคุณมีปัญหาวุ้นในตาเสื่อมและถึงขั้นเกิดจอประสาทตาลอก นั่นแปลว่าดวงตาของคุณค่อนข้างมีปัญหามาก สิ่งที่ควรทำคือรีบพบจักษุแพทย์ในทันที ควบคู่กับการฟื้นบำรุงดวงตาอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ดวงตาคู่สวยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ